สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel บอนชุดนี้นะครับนำมาฝากกันอีกเช่นเคยวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 11 กรกฎาคมนะครับ แห่งความโชคดีแห่งความสวยงามดำบอนสวยๆชุดนี้เป็นชุดไม้แยกหน่อทั้งหมดนะครับ ไม้แยกหน่อนี่โชคดีนะครับ ถ้าหากว่าเรานำไปเลี้ยงต่อดูแลเขานะครับ เขาก็จะแทงหน่อ ให้เราได้เร็วขึ้นนี่คือข้อดีของไม้แยกหน่อนะ บางคนบอกเอ๊ะทำไมราคามันเป็นอย่างนี้นะครับไม้แยกหน่อกับไม้ผ่าไม้ผ่าเนี่ยชิ้นมันเล็กนะครับ โอเคพอได้มาปุ๊บราคาอาจจะถูกก็จริงนะครับ แต่เราบางทีเราต้องการขยายพันธุ์ของเขาเพิ่มเราต้องใช้เวลา นะ 0858824982 0858824982 เริ่มต้นแห่งความสวยงามครับวันนี้มาฝากกันครับ ดูพี่น้องครับดูเบิ้งเอาพี่น้องเอ้ยนั่น มหาชัยครับมหาชัยดูสิครับ ต้นเขาใหญ่มากเลยนะครับมหาชัยเขี้ยวหัวมีแน่นอนครับนี่คือความโชคดีนะครับของไม้แยกหน่อ320 บาทครับ แล้ววันนี้มีมหาชัยอีกหนึ่งต้นดูครับดูความสวยงามของมหาชัย ชุดนี้เป็นชุดที่มีหัวแล้วนะครับ320 บาท ดูอุสามณีครับอุสามณีต้นนี้เป็นต้นจอมนะครับอุสามณีเป็นต้นจอมนะครับ ดูกัดสีมาแล้วสวยมากครับ วันนี้จัดให้นะครับ320 บาทครับอุสามณี ดูทางด้านของ ทรัพย์พนมครับทรัพย์พนม แบ่งปันกันไปครับสวยๆของทรัพย์พนมครับ320 บาทครับทรัพย์พนม วันนี้มีหนึ่งความสวยงามครับนั่นก็คือชายชนชายชนบอนในตำนานครับชายชน โอ้ตัวนี้ก้านแดงนะ ดูก้านครับก้านแดงนะ ชายชนกระถางนี้ครับวันนี้จัดให้พิเศษครับ260 บาท แล้วได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะฮะแทงหน่อขึ้นมาดูดิครับ ก่อนหน้านี้ต้องเป็นต้นละหมื่นนะครับ จำไม่ลืมใบเดียวเคยซื้อมา 2,500 ดูครับ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ชายชนครับ260 บาทครับ แบ่งปันกันไป ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่คอยดูและคอยให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ นี่ก็คือ หนึ่งความสวยงามครับดูชายชนสวยๆครับ ต้นนี้ครับรับไปที่280 บาทโอ้ใหญ่มาก280 บาท ไม่ขายขายกระถางละ260 บาทครับผม นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาว่ากันไปสวยๆนะครับสวยๆสวยๆ ติดตามมาด้วยทางด้านของ เทเวศนฤมิตเทเวศนฤมิตนี่ครับแผงมาจาก เทพเทวฤทธิ์นะครับ ดูครับใหญ่สวยมาก เทเวศนฤมิต320 บาทครับเทเวศนฤมิต ดูทางด้านของ นางมณีวาสนาครับนางมณีวาสนา ก่อนหน้านี้ฟอร์มนี้จะต้องมี 6-7 พันนะครับ ดูถ้าฟอร์มสวยๆแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้ครับ320 บาทครับ ดู ปีกหงปีกหง หางหง <laughs> ไม่ใช่ปีกหงหางหง ดูครับหางหง มนต์เสน่ห์ของหางหงนะครับแห่งความสวยงามครับ แยกหน่อเช่นเดียวกันนะครับเอาวันนี้รับไปที่320 บาทนะครับ ชุดวันนี้เป็นชุดรวมส่งทั้งหมดแล้วนะครับคิดค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มี นะครับคิดค่าส่งถ้ามีเก็บปลายทางถึง คิดเพิ่มที่40 บาทนะครับบอกกันชัดเจนแบบนี้เลยบางที FC ใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็จะได้รู้นะครับนี่เป็นทางด้านของ รักเอ่ยนะครับรักเอ่ยแยกหน่อนะครับโอ้โหดูความสวยของเขา ดูในมิติของเขาแห่งความสวยงามดูครับ รักเอ่ยแล้วใบใหม่กำลังจะกลางด้วยดูดิ ใบใหม่กำลังจะกลาง เอากระถางนี้พิเศษครับพิเศษจริงๆวันนี้ครับ320 บาทครับ ว่าแล้วว่าแล้ว ดูทางด้านของ ธิดาสวรรค์ครับธิดาสวรรค์ การแข็งแรงธิดาสวรรค์เป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบนะครับ ใบเขาแข็งแรงมากก้านเขาแข็งแรงมากครับ290 บาทครับ ดูเงินแสนครับเงินแสนสวยๆครับมันริบเลยนะครับเงาแวบเลยครับเงินแสนครับ290 บาทครับเงินแสน สวยๆแบบนี้ ดูทางด้านของเวหาปักศรีครับเวหาปักศรี สวยๆแบบนี้ของเวหาปักศรีครับ320 บาท เราแพ็คแบบตะกร้านะครับแพ็คแบบตะกร้านะครับเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้เข้าไปนะครับ ดูทางด้านของอัปสรสวรรค์ครับคราวนี้มาเรือนหมื่นนะครับอัปสรสวรรค์ วันนี้ก็มาจัดไปนะครับอัปสรสวรรค์สวยๆแบบนี้ครับ320 บาท เล็บมังกรครับเล็บมังกรเล็บมังกรสวยๆครับเล็บมังกร จัดให้สวยๆวันนี้ครับเล็บมังกร320 บาทครับเล็บมังกร ตอนนี้ราคาบอนที่ลดลงแบบนี้แล้วก็สามารถจับต้องกันได้แล้วนะครับ นี่ อ้าวลืมไปแล้ว สมบัติสยามครับสมบัติสยาม ดูครับสวยๆนะครับ320 บาทครับสมบัติสยามต้นที่1แล้วก็มีต้นที่2ด้วย ดูครับ ปกติเป็นไม้เรือนหมื่นนะครับสมบัติสยามกระถางละ320 บาท เอามีพันดาวสักต้นนะครับพันดาวสักต้นครับสวยๆพันดาวพันดาว260 บาทครับพันดาวสวยๆแบบนี้ นะไม้สวยๆแบบนี้นะครับก็มาแบ่งปันกันไปดูกันไป ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่ยังอุดหนุนในช่องหนุ่มUB channel นะครับขอบคุณมากนะครับ ดูทางด้านของเพชรเจ็ดสีครับเพชรเจ็ดสี สวยๆของเพชรเจ็ดสีแบบนี้นะครับแบ่งปันกันไปนะครับที่320 บาทครับเพชรเจ็ดสี ดูสมใจปองนะครับสมใจปองจริงๆแล้วเป็นไม้ที่สวยมากนะครับดูครับ สวยจริงๆครับสมใจปอง สวยๆแบบนี้จัดให้ครับ320 บาทนี่แหละครับไม้แยกหน่อนี่โตเร็วนะครับโตเร็วแล้วก็แทงหน่อให้เราได้เร็ว ได้เร็วมากนะครับ วันนี้มี ทางด้านขององค์หญิงทอฝันนะครับต้นที่หนึ่งครับองค์หญิงทอฝัน ต้นที่หนึ่งนะครับ ดูองค์หญิงทอฝันต้นที่สองครับต้นที่สอง โอ้ยมาก่อนก็เรือนหมื่นนะครับขนาดนี้ แย่งกันซื้อนะครับแย่งกันซื้อ แล้วก็มีต้นที่สามครับองค์หญิงทอฝัน ดูครับต้นที่สามสวยๆแบบนี้ครับ วันนี้จัดให้นะครับ กระถางละโอ้โหสวยๆแบบนี้ครับ320 บาทครับ รวมส่งแล้วนะครับรวมส่งให้แล้ว เราแพ็คแบบตะกร้าด้วยนะครับ แพ็คแบบตะกร้าโอ้โหชัดเจนมากเลย ดูทางด้านของเพชรสุวรรณโชติครับเพชรสุวรรณโชติสวยๆก่อนหน้านี้ฟอร์มนี้ต้องมีหลักหมื่นนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันกันไป320 บาทครับเพชรสุวรรณโชติ ดูแยกหน่อโอ้สวยมากสวยมาก พญาดำรงราชานุภาพครับพระยาดำรงราชานุภาพ320 บาทครับพญาดำรง ดูทางด้านของอสงไขยนะครับอสงไขยเข้มๆแบบนี้ครับ สวยๆแบบนี้ของอสงไขยนะครับ ดูจัดให้นะครับ320 บาทครับอสงไขย เราแพ็คแบบตะกร้านะครับ ดูทางด้านของรัศมีเงินครับรัศมีเงินฟอร์มสวยๆแบบนี้ของรัศมีเงินครับ320 บาทครับรัศมีเงิน ดูพรมณีครับพรมณีเป็นบอลกาบนะครับพรมณีสวยมาก เป็นบอลกาบนะครับเป็นบอลกาบนี่คือพรมณีนะครับ260 บาทครับพรมณี ดูทางด้านของทรัพย์เจริญครับทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญวันนี้มี2กระถางด้วยกัน ดูครับกระถางที่1กระถางที่2รับไปนะครับสวยๆแบบนี้ ทรัพย์เจริญนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับกระถางละ320 บาทครับสวยๆทรัพย์เจริญ เมืองสัตหีบครับเมืองสัตหีบ สวยจริงครับเมืองสัตหีบนะครับ320 บาทครับเมืองสัตหีบ ติดตามมาด้วยทางด้านของ เยี่ยมตะวันครับเยี่ยมตะวันสวยๆของเยี่ยมตะวันนะครับ320 บาทครับเยี่ยมตะวัน และแล้วเราก็มีทางด้านของ ความสวยงามของอะไรเนาะคราวนี้ ดูครับ อยู่ๆก็ลืมมาดื้อๆเลยเนี่ยไอคน FC ผมรู้อยู่แล้ว <laughs> กระถางละ320 บาทนะครับ โอ้สวยมากสวยมาก ความจำผมยิ่งแม่นด้วยนะ ดูทางด้านของมหาชัยอีกต้นครับมหาชัยอีกต้นนะครับผม320 บาทครับ โอ้นี่เป็นอุสามณีเพิ่งแยกหน่อนะครับเพิ่งแยกหน่อ290 บาทครับ ดูทางด้านของรักเอยครับรักเอย รักเอยรักเอยครับวันนี้ จัดให้พิเศษรักเอยกระถางนี้ครับใหญ่ฟอร์มใหญ่แม่พันธุ์สวยมากดูครับ360 บาทครับอ้าว จัดให้พิเศษสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่ก็คือจำได้แล้วนะครับขุนรัตนาวุฒิขุนรัตนาวุฒิ เป็นบอนเก่าที่กัดสีแล้วนะครับสวยมาก 0858824982 0858824982 ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ยังให้กำลังใจในช่องหนุ่ม UB Channel มาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ